อ่ะวันนี้กลับมาดู unit ที่เหลือนะครับที่ได้จากการเปิดครั้งที่แล้วใน Skibidi Tower Defense นะฮะเหลืออีกประมาณ 3 unit ตัวแรกราคาวาง 1,000 นะครับ เจ้า Upgrade Titan Speaker Man เป็นระดับ mythic นะครับ มี skill Blast Beam ซึ่งจะเหมือนกับ Slash ก็คือการตีนะครับ การใช้ไฟแล้วก็เลเซอร์ทำ damage เท่ากันคือ 5,000 นะฮะ แล้วก็มี skill รองเป็น Subsonic ปล่อยคลื่นเสียงนะครับทำ damage 5,000 เหมือนกัน damage ปกติ 1,250 damage น้อยมาก 1,250 ไป 7,000 นะฮะ ระยะ 25 ไป 50 cooldown 1 วิไป 0.2 วิ cooldown เร็วนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ที่โชคดีมาก วันนี้มี 17 ตัวและวันก่อน 12 ตัวนะฮะ เจ้า Gem Titan Cameraman นะครับ ผมมี skill มาเรียบร้อยเป็น sniper นะฮะ ระยะคูณ 2 damage 1,000 ไป 10,000 นะฮะ ระยะ 24 ไป 45 คูณ 2 นะครับ sniper cooldown 1.6 ไป 0.35 วินะครับ ก็น่าจะเก่งนะ เพราะว่า cooldown เร็ว แล้วก็เพิ่มระยะไปให้ 2 เท่านะฮะ ราคาวาง 1,700 นะครับ ตัวต่อไป Healer TV Woman นะครับ เป็น Legendary เป็นตัว heal นะครับ มี skill Stun Heal ก็คือ heal การ stun ได้ หยุดการ stun ได้ในระยะ 40 ทุกๆ 30 วินาทีนะครับ damage เอ้ามี damage ด้วยเหรอ โอ้ damage 100 ไป 1,000 นะฮะ ระยะ 20 ไป 40 cooldown 2 วิไป 1 วิ โอ้ ถ้าอย่างนั้น DJ อาจจะไม่จำเป็นใช่ไหมทำ damage ได้ damage ก็โอ้ใช้ได้อยู่นะ เริ่มต้น100สูงสุด1,100เออ DJ ไม่จำเป็นแล้ว แต่ว่า DJ AOE นะฮะ อันนี้คือ cooldown 2 วิเออ ไม่ได้แฮะ จะเอามา carry ก็ไม่ไหวเพราะว่า อาจจะโจมตีไม่ทัน แต่ว่าจริงๆ นักวิทยาศาสตร์เราเนี่ยค่อนข้างให้เงินเยอะอยู่แล้วนะฮะ <laughs> เอายังไงเดียวดีเจออกแล้วกัน เอาตัวนี้มา Godly ยังใช้ไม่คุ้มเลย อ่ะ อัปเกรด Titan Speaker Man นะฮะ re skill ไป เอา skill อะไรก็ได้ขี้เกียจรอแล้ว มาลองดูก่อน โอ้โห เลยมาอีกนิดนึงก็ได้แล้วเนี่ย อันนี้ untouchable นะฮะ ไม่มึน เออ อันนี้ก็โอเคนะ ดีเจไม่มีนะครับ อย่างนั้นก็วางคุณพยาบาลไปก่อน Healer 2 วิ cooldown นาน นี่ยิ้มน่ารัก ช่วยตีได้ heal ได้ฮะ วางตัวเดียวก็น่าจะพอแล้วมั้ง โอ้ นี่ไงการ heal heal เองเลย โอเค ไม่ต้องกด skill นะฮะ heal เองได้ เป็น skill แบบ passive ใช้งานเอง ก็คือจะโดนในระยะ 40 ไม่ใช่ระยะที่เป็นการโจมตีนะ เป็นระยะของเธอที่เป็นการ heal คือ 40 นะครับที่เขียนเอาไว้ เออ แต่ว่ามัน 30 วิมันนานนะ เพราะว่า wave หนึ่งมันแป๊บเดียวเองอะแป๊บเดียวก็เดินมาถึงตรงนี้แล้ว cooldown นานไปนิดนึง อันนี้หลุดมาไกลแล้ว โอเค <laughs> ต้องรีบวางแล้ว1,000ได้ไหม ถึงไหม ไม่ถึงด้วย โอเคครับ มาเลยนี่ โอ้ มีกรงเล็บด้วยยิงเลเซอร์นะฮะ อันนี้มาจาก multiverse ไหนอะไม่น่าจะเป็นตัว original ใช่ไหม เพราะว่าอัปเกรด Titan คือถ้าเกิดปกติน่าจะมีมานานแล้ว โอเค ต่อไปอัปเกรดอันนี้ เอาละทีนี้เมื่อวางได้แล้วทุกอย่างก็สบายฮะ skill คือ unstoppable นะครับ หยุดฉันไม่ได้หรอก ไม่มึนนะฮะ skill คือไม่มึน ตัวหนามาก ก็คุณพยาบาลก็วางไว้ตรงนี้เลย เอาไว้ heal 3,500 3,500โอเค เดี๋ยว wave หน้าเดี๋ยวอัปเกรดแล้ว เริ่มสู้ไม่ทันแล้ว มาอัปเกรดขั้นแรก 2,500 นะครับ damage เป็น 2,400 ระยะ 30 cooldown 0.8 skill ยังไม่มา damage ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากนะ ไม่ได้เป็น AOE ด้วย 16,000 โอเค อัปเกรด อันนี้เต็มแล้ว อันนี้มา อันนี้มาเต็มแล้ว นักวิทยาศาสตร์เลเวลเต็มหมด คุณพยาบาลอัปเกรดหน่อย ขั้นแรก 500 1,200 2,000 อ๋อ มีอันนี้ด้วย หรือว่าอันนี้คือที่ใช้อยู่นั่นแหละ อ๋อ ใช่ใช่ใช่ อันนี้ที่ใช้อยู่ ระยะเป็น 70 ครับ ระยะ unstun ป้องกันการ stun ได้ 70 ทุกๆ 15 วิโห เร็วขึ้นเยอะ อัปเกรดอีก 5,000 กลายมาเป็น 80 ทุกๆ 10 วิ โอ้โอเคเลยถ้าอย่างนั้น ระยะ 80 อันนี้ระยะ 40 ของการโจมตีฮะ 80 คืออีกเท่าตัวหนึ่งของอันนี้จำได้ว่า 80 100หนึ่งเนี่ยคือมันเกือบทั้ง map แล้วนะฮะ โอเค มาที่อัปเกรด Speaker Man ขั้นต่อไป 5,000 damage เป็น 4,200 ระยะ 35 cooldown 0.6 นะฮะ อัพต่อเลย skill ยังไม่มา skill มาแล้ว damage เป็น 6,000 นะครับ ระยะ 40 cooldown 0.4 วิขั้นสุดท้ายใช้ 13,000 skill มา เดี๋ยวรอใช้ มาดูหน่อยว่าเป็นยังไง cooldown นานไหม รอตัวเก่งๆมา เต็มแล้วฮะ damage เป็น 7,000 นะครับ ระยะ 50 cooldown 0.2 วิ ขอลองใช้ skill หน่อย เข้ามาเลย อ๋อ นี่คือปล่อยคลื่นเสียงครับ โอ้ใช้ได้อยู่ เอฟเฟกต์เท่ดี อ๋อ โอเค มันก็คือ skill ที่เป็นที่เขาใช้อยู่นี่แหละในการตีนะฮะ Blast Beam เนี่ย ใช้คู่กับ Slash ก็คือเนี่ยใช้กรงเล็บตี แล้วก็ยิงอันนี้ Blast Beam ไป 2 อย่างทำ damage 5,000 มันก็เป็น skill ในการโจมตีปกติทำไมต้องเขียนแยกออกมาด้วย อ่ะ ต่อไปตัวที่เปิดยากที่สุดนะฮะ โอ้โหนี่ มาอย่างเท่ เจ้าอัปเกรด Titan Gem นะครับ Cameraman วางไม่ได้เหรอตรงนี้ ตัวก็ไม่ได้ใหญ่นะ damage เริ่มต้น1,100นะครับ ระยะ 48 cooldown 1.6 วิ ได้ sniper นะฮะ ระยะเลยกว้างนะครับ กว้างมาก skill Gem คืออะไรอ่ะ ใช้เลย ฮะ ฮะ ไม่มีเขียนบอกอ่ะ cooldown นานมากครับ เฮ้ย เหมือนกับเป็นการจัดการทั้งทุกตัวที่อยู่ในตรงนั้นหรือเปล่า เหมือนเมื่อกี้ทุกตัวที่อยู่ในวงคือหายไปหมดเลยอ่ะ ล้มหมดเลย เดี๋ยวลองดูตอนบอส 3,500 9,700 14,000 ใช้เงินไม่เยอะ โอ้โห วงกว้างมากฮะ เห็นไหมฮะ โจมตี 0.25 วินะครับ cooldown ระยะ 88 นะครับ ไกลมาก วางได้กี่ตัว ให้เดาน่าจะ 3 ตัว วางตรงนี้ก็ได้นะ วงไกลมาก โอเค อัปเกรด ใช้เงินอัปเกรดไม่เยอะ 4 ตัวยังวางได้อยู่ อาจจะ 5 ตัวหรือเปล่า wave ที่ 26 นะครับ เพิ่งจะได้เห็นหน้าศัตรู โอเค เลเวลเต็มทั้งหมด ตัวนี้อัปเกรดไป เต็มแล้วได้ 4 ตัว โอเค จำกัด ขนาดไม่ใช่ Godly นะ แต่ไม่ต้องห่วงฮะ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ Godly แต่ว่าเรามี Godly มาให้ Godly ของเรานั้นกลายร่างได้ โอเค เรียบร้อย เลเวลเต็ม 1 ตัว Godly ไม่น่าจะมีปัญหานะ <laughs> เก่งกันขนาดนี้ Godly นี่คือ skill อันนี้นะฮะ Super Payday ได้เงินเยอะขึ้นแต่ว่าเขาต้องเป็นคนสู้ไง ถึงจะได้เงิน ข้างหน้าแย่งไปหมดเลย 30เริ่มมาเริ่มมา Godly วางต่อ ยังไม่ได้ใช้ skill นะฮะ มัน cooldown นาน เจ้า Speakerman เหงาเลยฮะ ไม่ได้ทำอะไรเลย บอกว่าเรียกผมมาทำไม เอาวาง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 ได้อยู่ Speakerman นายไม่จำกัดใช่ไหม วางได้เต็มที่ เดี๋ยวรอตัวเลือดเยอะๆมาฮะ เดี๋ยวลองกดใช้ดู ถ้ากดทีเดียวปุ๊บหายปั๊บนี่คือแบบ OP มากเลยนะ เก่งมาก อันนี้200,000กว่ามาเลยมากดใช้ skill กดไปแล้ว เฮ้ย อ๋อ ตัวเล็กหายไปหมดเลย ตัวเล็กหายไปหมดเลยเมื่อกี้ แต่ตัวใหญ่ยังอยู่นะอันนี้ใช้อันนี้ไป Blast Beam ไป ขึ้นเสียง มึนเหรอ เฮ้ย อ๋อ โอเค ต้องใช้ก่อนฮะ ลืมไป ต้องใช้ก่อน ต้องใช้ก่อน โห ต้องรอ10 วินาที <laughs> หายมึนก่อนพอดีอะระยะ 80 เป็นเวลา 10 วินาทีนะฮะ มันไม่เหมือนโดรนหรืออะไรพวกนี้ที่แบบวิ่งไปฮิวให้ อันนี้คือแบบต้องรอ cooldown รอ 10 วิ ล้านกว่ามา อยู่ในวงไม่อยู่ กดใช้ อ๋อ เลือดลดเยอะฮะ ข้างล่างนี่คือแบบหายหมดเลย Speaker มาเพิ่มมา Speaker วางตรงไหนได้บ้าง ตรงนี้แล้วกัน ดักไว้ก่อน Godly อีกตัวหนึ่ง Godly up ไป แล้วก็กดใช้ไปเลย เข้ามาใกล้ 39 แล้วนี่ แป๊บเดียว กดใช้ไปเลยครับ เนี่ยต้องรออ่ะ <laughs> รอคุณพยาบาลฮิวให้ skill มาหรือยัง โอ้ย cooldown นานมาก ตรงนี้วนมาวนมาขึ้นเสียงไป ขึ้นเสียง ปล่อยขึ้นเสียง โดนซะ โดนซะ อันนี้ cooldown อยู่ อันนี้ใช้ได้ กดไปเลยฮะ skill เต็มเต็ม ตรงนี้ด้วย กดไปเลย ยังไม่หมด ตรงนี้ยังมีอีก ขึ้นเสียงมา เอาละฮะ เริ่มวุ่นวายแล้วครับ เริ่มวุ่นวายแล้ว วางเพิ่มได้ไหมเนี่ย Godly วางไม่ได้แล้ว unit เต็ม อันนี้มึน อันนี้ยัง cooldown ไม่เสร็จ แต่เรียบร้อยฮะ <laughs> โอ้นี่คือแบบรวมพล Godly Mythic เลยนะ ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ เจ้า Gem นะฮะ Titan Gem เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ